สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ผมเอาฉากฉากหนึ่งซึ่งเป็นเกมจริงมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆว่าเกมอะไร จนวันนี้เนี่ยเกมนี้ออกมาก็ล่วงเลยน่าจะหลัก หลักปีแล้วนะครับ ปีกว่าหรือสองปีหรือเปล่า แต่ผมเท่าที่ดูเกมบนตลาดในตอนนี้ยังไม่มีใครทำถึงแบบนี้เลย สภาพแวดล้อมที่สมจริง สุดๆเลย สุดมาก ผมจะยังไม่บอกว่าเป็นเกมอะไร ผมจะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นหนึ่งในคลิป แล้วก็ หนึ่งในช่วงจังหวะที่เป็น quest ผมบอกเลยว่า เดือดมาก จนวันนี้เนี่ย ผมว่ามันก็ยังสุดอยู่ สุดที่สุด ไม่ว่าคุณจะเล่นการ์ดจอตัวไหนในปีนี้ นะครับ ผมไม่รู้แล้วว่าคุณจะเล่นการ์ดจอตัวไหนกันอยู่ อุ๊ย แต่ผมบอกได้เลยว่า เกมนี้ กินทรัพยากรเยอะเอาเรื่อง เบอร์ต้นๆเลย ดูกอหญ้านั่นดิ เห็นไหม ดูการใช้เฉดสี ดู ต้นไม้ อ่ะ ถ้าเห็นก้อนหินตรงนั้นก็จะพอเดาออกว่าเป็นเกมอะไร <laughs> มันมีสไตล์เฉพาะตัวนะครับ ผมยังยกให้เกมนี้ค่อนข้างที่จะ detail เยอะที่สุด ในบรรดาเกม ที่ออกมาตั้งแต่ ยังไงดี หลายๆปีที่ผ่านมาพูดอย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็ยังติดตราตรึงผมอยู่ซึ่งมันเป็นเกมที่ไม่ได้เก่านักเพิ่งออกไม่นานจากค่าย Ubisoft ด้วย แล้วผมก็ยกให้มันเป็นเกมที่ ใส่ detail ธรรมชาติมาได้สุดมากๆเกมหนึ่ง เบอร์ต้นๆของในใจผมเลยก็ว่าได้ ดูน้ำตกนั่นสิ น้ำอาจจะยังทำไม่ดีเท่าไหร่ ดูด้วยสายตา จากคนที่ชอบเล่นเกมแนว triple A ธรรมชาติสุดๆปรับปรับหมด max อะไรเงี้ย มันต้องเกมแบบนี้ครับเพื่อนๆ มันต้องเกมอย่างนี้เลยระยะใกล้ก็ยังชัดอยู่ detail บนพื้น กิ่งไม้ใบไม้เก่าที่ร่วงโรยลงไป โอ้โห ผมยอมให้กับเกมนี้จริงๆ เอาแล้วไปไหนต่อเนี่ย เป็นเกมที่ผมเล่นไปเรื่อยๆ พูดอย่างนี้ดีกว่า เล่นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็ยิ่งเพลินตานะครับ ธรรมชาติที่แตกต่างกันในโซนต่างๆ นี่มันอะไรสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย เป็นเกมที่ผมบอกได้เลยว่ายิ่งเล่นยิ่งรู้สึกว่าว้าว รายละเอียดคมชัด detail นี่มัน มันเป็นเกมที่เกิดมาแบบ จะออกปีนี้ก็ยังถือว่าสุด เพราะว่าไม่มีเกมไหนเทียบเคียงเรื่องภาพเลยเท่าที่ผมดูเนี่ย ยังไม่เทียบเคียงในสายตาผม มีเกมนี้ที่สุดที่สุดไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติแสง รายละเอียดของเปลือกไม้ ผมยังไม่เห็นเกมไหนเท่านี้มาก่อน การใช้เฉดสีเดินผ่านเงาเดินผ่านร่มไม้ นี่ก็เรียกว่าต้นไผ่ของเกมนี้กันแล้วกัน <laughs> ดูการใช้เฉดสี ดูความสมจริงของเขา โอ้โห ใครที่ชอบเสพภาพเนี่ย ถ้าไม่เล่นเกมนี้เนี่ยผมโกรธตาย ผมบอกเลย ผมพูดจริงๆ เพื่อนเพื่อนๆจะต้องลองมันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากผมเล่นไม่ผ่านนะ และสุดท้ายผมก็ไปหามอดมาใส่มันจนได้ ให้มันเป็นซับไทย ขอบคุณสำหรับซับไทยด้วย คนที่ทำอ่ะ ยิ่งได้เห็นต้นไม้ที่หุบได้แบบนี้ หลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้ว ถ้าได้ติดตามมาจริงๆจะรู้เลยว่ามันคือเกมอะไร ผมจะยังไม่บอก มีหลายคนทายถูกไปแล้วเมื่อกี้ แต่ผมจะให้ชื่นชมธรรมชาติ ผมจะไม่พูดชื่อเกม ผมจะให้ชื่นชมแสงเงาฝุ่นควันหมอกและ รายละเอียดดีเทลต้นไม้ใบหญ้าลำธาร นิสัยชมนกชมไม้จะต้องชอบแน่นอน ผมบอกเลย ที่สุดในใจณวันนี้ ถ้าพูดในด้านคอมพิวเตอร์สเปคเครื่องเนี่ย ถ้าประกอบมาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าคุ้ม ถ้าเล่นเกมนี้แล้วลื่น คุ้ม และปรับสุดและลื่น คุ้ม มากๆ สิ่งที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้คือภาพ สี่ เค ปรับสุดทุกอย่างทุก preset ของมัน ด้วยการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที แรม สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ อื้อหือ ไม่ต้องเล่นผ่านด่าน เพียงซื้อมาเดินเล่น ผมบอกเลยว่า แค่นี้ก็อิ่มเลย อิ่มแบบไม่ต้องกินข้าว กินขนมกันเลยทีเดียว รายละเอียดที่เขาออกแบบดีไซน์ทุกอย่างขึ้นมาให้เราได้เดินผ่านเนี่ย โอ้โห ดูดิ ดู ดูแมลง เอาไอ้เครื่องบินมาจากไหน โอ้โห เขารู้หมดเลยเกมอะไรอ่ะ อื้อหือ <laughs> อ้าวมือฟ้าๆแบบนี้รู้อีก ดึงต้นไม้อื้อหือ โยก ไม่หักสักที โอ้โห น้อยเกมมากที่จะรังสรรค์ธรรมชาติได้ละเอียดขนาดนี้ ดูเปลือกไม้นั่นสิ กว่าจะทำเสร็จนานไหมเนี่ย ดูตะไคร่ที่เกาะ ตามกิ่งไม้นั่นสิครับ โอ้โหดูเงาสะท้อน ดูแดดที่ส่องมาตรงเปลือกไม้นี่ดิโอ้โห ใครสิทธิ์ชิดขวา ไม่ว่าจะภาคไหนก็ตาม มีอะไรที่เหนือกว่าอีก Battlefield Battlefield ชิดชิดข้างบนไปเลย โอ้โห ดูดูดูเงาที่แบบ เล่นแสง ดูดูโอ้โห โคตรชัด ชัดมาก ชัดแบบไม่เคยเจอเกมอะไรมันออกแบบดีไซน์เปลือกไม้ได้ชัดขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ผมพูดตรงๆนะเพื่อนๆนะ เป็นเกมที่ปรับ สี่ เค แล้วคุ้มค่าเป็นเกมที่เปิด สี่ เค ปรับสุดแล้วคุ้มสุด มันไม่ได้ดูเป็น JPEG อะเข้าใจไหม มันไม่ได้ดูเป็น JPEG แปะหรือว่าเอาภาพมาวางเฉยๆแล้วแบบภาพแตกๆเหมือนเกมหลายๆเกมในยุคนี้ที่เห็นกัน มันดูเหมือนมีอะไรมันดูเหมือน มันมีชีวิตมันมีแมลงบินวนๆนู่นนี่ธรรมชาติ เกมนี้สองปีหรือยังผมไม่แน่ใจแต่น่าจะใกล้ หรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะ แต่ธรรมชาติที่เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ ผมวางมันไม่ลงจริง ต่อให้ผมเนี่ย ต่อให้ผมเล่นเล่นโดยที่ไม่ต้องสนเนื้อเรื่องไม่ต้องสนสตอรี่ไม่สนเก็บอะไรทั้งสิ้นผมจะเดินไปสำรวจโลก ที่นี่ผมก็เล่นได้แบบชิลๆเลย เขาไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยโอ้โห อือหือ นี่ถ้าผม capture ไปนี่จะมีคนบอกเลยว่าเฮ้ยนี่มันภาพจริงหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห แดดที่ส่องลงมาตรงก้อนหินตรงนี้แสงที่กระทบตรงนั้นมา ความคลุ้งที่มันมีหมอกอยู่ตรงนั้นธารน้ำตกที่ไหลลงมาอ่ะ ผมเข้าใจแหละน้ำมันทำยากฟิสิกส์น้ำมันทำยากมาก พยายามแล้วสำหรับ Ubisoft น้ำยังทำได้ไม่สมจริงเท่าไหร่ดูการกระทบเป็นฟองยังไม่ดี แต่ว่า ผมว่า Ubisoft มาไกลมาก ในเรื่อง ความเป็น natural ของเกมนี้คือ เยี่ยมมากครับนี่ ดูธรรมชาตินี่นี่ดูดูดู ผีเสื้อ บินมาเล่นกับเรานี่ โอ้โหมันนี่มัน นี่มันดีมากเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นกับกับผมตรงนี้คือหน้าจอตรงนี้คือแบบ สวยมาก น้อยเกมมากที่จะได้แบบนี้ผมยังไม่เคยโอ้โหดูดินี่ขนาดโค้ดเข้าไปยังไม่แตกเลยอะ โอ้โห ต้นอะไรก็ไม่รู้ มีพวกแมลงแบบมาบินเล่นบนหน้าจอให้เราได้เห็นมันมีความเป็นธรรมชาติสูงเห็นปะ ทุกอย่างดูแบบ มันมีความที่แบบเรียลไทม์คือสมจริงมากๆเลยณจุดตรงนั้นเลยฮะ ผมนี่ไม่อยากไปเข้า quest เลยเห็นไหมผมเดินไปเรื่อยเฉยนะเพื่อนๆนะเนี่ย ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะยิ่งเจออะไรที่มันแปลกหูแปลกตาเว้ย มันเจออะไรที่สีสันแปลกประหลาดไปเรื่อยๆคือแบบเขาเขารังสรรค์โลกนี้มาให้เราได้ชมได้รู้สึกกับมันอะ คือแบบ โคตรคุ้ม คุ้มมาก ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆน่าจะทำนานมากนะเกมเนี้ย ดูรายละเอียดทุกอย่างที่มันดูไม่เหมือนเดิมมาเพื่อนๆเข้าใจปะ นี่ดูความเอ็นไหวของลม ไม่ใช่ซ้ำนะครับโอ้โห คือหน้าจอตรงนี้คือคมเกินไปหรือเปล่าภาพอะ ดูแสง โอ้โห เออต้องบอกงี้ Crysis Crysis ชิดขวา Dying Light ก็สวยชิดซ้ายไป มีอะไรอีก Battlefield ภาคที่ภาพสวยๆภาคไหนก็ได้ ชิดบนขึ้นไปเลยยังไม่มีใครเทียบเคียงเท่าที่ผมดูจากภาพ รายละเอียดโคตรดี รายละเอียดของแสงใบไม้ที่เฉดสีต่างกัน พืชพันธุ์ธัญญาหารหญ้าตะไคร่น้ำน้ำในน้ำมีขี้โคลนมีใบบัวโอ้โห โอ้โห เจอเจอท่อนไม้ตรงนี้ไปนี่จุกเลยนะครับ ใส่มา ไม่ลวกนะครับรายละเอียดมาเต็มนะครับผมตะไคร่น้ำนี่คมกิฟ ดูดูดูโอ้โห คุณเอ้ย เพื่อนๆนะครับใครที่ดูคลิปผมอยู่นะ เปิด สี่ เค ด้วยนะ ย้ำ สี่ เค ด้วย สิ่งเหล่านี้อยู่ที่ สี่ เค อ่ะผมบอกเลยว่ามันคมมากเลยเนี่ยดูดิ ไม่ต้องเล่นให้เคลียร์ก็คุ้มเดินไปเถอะเดินเพลินๆน่ะ quest อยู่ไหนวะเนี่ยทางนู้น ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมพยายามที่จะผ่านมันอยู่นะครับหลังจากที่ยอมแพ้มันไปหลายทีมาก คือเล่นยังไงก็ไม่รู้จะผ่านยังไงคือดูเขาเรียกว่าแปลไม่ออกจริงๆแปลยากงงขนาดเป็นภาษาอังกฤษยังงงง quest อะไรของมันวะ ไม่ผ่านสุดท้ายแล้วผมก็ลองไปพยายาม หา mod เออมันมีคนทำจริงๆเอามาลงเอ้ยลงได้ด้วยโอ้โหดีใจมากเลยอะประมาณแบบ โอ้โห ทางส, สว่างแล้วเว้ยนะครับ แล้วผมพยายามจะเล่นมันให้จบแน่ๆเกมนี้ มันคือ Avatar Frontiers of Pandora ครับผม หลายๆคนรู้แล้วล่ะเชื่อผม แต่ผมบอกเลยว่า เพื่อนๆประกอบคอมแรงๆมา จอ สี่ เค สักหนึ่งตัว เกมนี้มันจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สัตว์ศาสตร์มันมาเพื่อสิ่งนี้เนี่ย เป็นเกม ถ้าถ้าผมมองในใจตอนนี้นี่อันดับหนึ่งเรื่องภาพจริงๆ เท่าที่ เล่นมันมาเป็นสิบสิบปีนะเออเรื่องภาพที่ผ่านตาเกมที่แบบเกรด Triple A เรื่องภาพ เกมนี้ผมให้ที่หนึ่งตอนนี้เลย คือแบบ มันจะดีไปไหนเนี่ยรายละเอียด คือทำยากมากนะเพื่อนๆนะผมบอกก่อน ทำยากโอ้โหเห็นดอกไม้บานเลยวะ ทำยากมาก เนื่องจากรายละเอียดหญ้าไม่พอความซับซ้อน ของกิ่งไม้ทับกันต้นไม้ที่เกิดใหม่ ดอกไม้ที่เพิ่งขึ้น ระยะไกลตรงนู้นตรงนี้นกบินนู่นนี่แสงแดดโอ้โหรายละเอียดโคตรเยอะ อือหือ ดูดู แล้วผมบอกก่อนว่าเกมนี้ธรรมชาติปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตลอดเวลานะครับ ฝนตกพายุเข้าหมอกลงมีครบ ถ้าใครเผลอๆแล้วแบบไม่เคยจับมันมาก่อนนี่ผมแนะนำมากๆเลยนะ ใครมีคอมแรงๆนี่ขอให้ให้ได้ลองนะผมบอกเลยต้องลองนะครับ นี่ ดูใบไม้ที่มันแค่จะตายปีกมันแดงไอ้ปีกมันเหลืองเลยเห็นไหม โอ้ดูดูดูโอ้โหยัง เพื่อนๆดู นี่มันคมมากเลยครับคือเหมือนแบบโอ้โห อะไรวะเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหหันไปเจอตรงนี้อีกสะดุ้งเลย เฉดสีโคตรดีดีมาก นานๆจะเจออะไรแบบนี้สักทีนะผม แบบรู้สึกดีกับมันมากเลย รู้สึกไม่มีเกมไหนเทียบเคียงถ้าแบบจะเล่นเกมเกมหนึ่งที่สมจริงมากๆก็เกมนี้อันดับหนึ่งของผมเลยอะลองลองไปก็พวก Crysis สามพวก Dying Light เออไอธรรมชาติที่มันสวยๆหน่อยแสงดีๆเอออะไรอย่างเงี้ยต้นไม้ แต่เกมนี้จัดเต็มกว่าในทุกๆด้านนะครบหมดเลยนะครับ แม้แต่เปลือกไม้แต่ละที่ก็ทำไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย ใส่ใจมากนะครับ ดูดิ เป็นเกม ที่ผมเห็นว่าใส่ใจทุกรายละเอียดค่อนข้างจะ ดีมากๆจริงๆนี่เข้าไปได้นะครับ <laughs> ผมบอกเลยสุดยอดจริงนี่ผมกำลังทำ quest อยู่คือไปต่อค้นหาอะไรเนี่ย Home Tree ต้นไม้ใหญ่ที่สุดในป่าเออไปดูด้วยกันไหมล่ะ เพื่อนๆไปดูด้วยกันได้ไหมผมจะวิ่งไปมา ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ เอาอย่างนี้ผมจะทำจะทำเป็นคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆสำหรับเกมนี้เลยตรงไหนผมเห็นว่าสวยผมจะมาโชว์เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนถ่ายวิดีโอมาฝากเหมือนไปเที่ยวอ่ะเออเหมือนไปเที่ยวทำถ่ายธรรมชาติมาฝากละมาอวยเขาอ่ะอืมดูโอ้โห เนี่ยไปเจอเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆนะผมว่างถ้าผมเล่นผมก็จะมาทำให้เห็นตรงไหนสวยๆเดี๋ยวจัดให้ ตรงนี้ผมเห็นว่าสวยแล้วผมก็จัดมานะครับปีนขึ้นไปนี่ต้นไม้นี่ เนี่ยต้นไม้ใหญ่สุดอ่ะโอ้โห โอ้ยต้นนี้เนี่ยที่มันไฟมันไหม้ใช่ไหม ในหนังอ่ะ ใช่ป่าววะ ใช่ป่ะเนี่ย มันไปทางนู้นนะ โอ้โหดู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 เพื่อนๆดู ดูความอลังการของมันดิ โอ้โหต้นไม้ใหญ่มากครับเนี่ยไอ้นกข้างบนบิน และแน่นอนครับ สิ่งที่ผมต้องการจากการมาเล่นเกมนี้คือการได้โบยบินบนท้องฟ้ากับตัวนก เออ ผมจะบินให้ได้จริงๆ ผมจะไปบินโชว์แน่นอนนะฮะ โอ้โหเป็นเกม ตบมือกันตบมือตบมือไปตบมือไป ตบมือไปก่อนเลย งานเรื่องภาพโคตรดีอ่ะดีแล้วแบบคือใส่ใจมากครับ เอามาถึงแล้วเหรอเข้า cutscene เหรอ อ้าว ผมแอบเล่นอยู่นะครับสำหรับอวตาร มันเป็นเหมือนว่าเขาเรียกว่า ดี แอล ซี
You, stranger!
ช่วงหนึ่งของของหนังบางช่วง
I've not seen your kind before.
บางตอน ของจังหวะในหนัง ที่เขาไม่ได้ถ่ายทอดให้เราได้ดู
What clan are you? They look odd.
ประมาณนั้น
Atua invited me here
ชนเผ่า นู้นชนเผ่า นี้อะไรอย่างงี้
to see her father. What's that on your face?
It is the mark of the Sarentu.
อ่ะดูไปด้วยกันแล้วกัน
And yet the Sarentu we once knew did not defy Eywa with scraps from the Sky People.
ผมต้องพูด พูดแบบยอมรับตรงนี้ เลยนะ ผมเคยลองเขาเรียก
It's all I know.
ว่าซื้อตอนพี
They stole us when we were children.
เอสห้า ออกมา
They have stolen many things.
แล้วรอเกมนี้อยู่เออแล้วเกมมันก็ออกแล้วผมก็
You were gone a long time.
ซื้อมา แล้วพอผมเดินออกมา จากแลบ
And you are young.
แล้วผมเห็นต้นไม้ครั้ง
Has your spirit been molded by the Sky People?
แรกผมบอกเลย ว่า ไม่เอา
Or do you remember the ways of your clan?
ไปเล่น พี ซีดีกว่าพี ซี มันลื่นกว่า
Shoo!
เพราะตอนนั้นผมจำได้ว่า
Put that away.
พี เอส ห้า ภาพประมาณสามสิบเฟรม
Sharp eyes. A Sarentu's gaze.
ผมนี่โลภทันทีเลยนะครับแบบ
But yours is heavy.
เฮ้ย เล่นบนคอม แรงๆดีกว่ามันก็ลง
Let the home tree
พีซี
be a refuge from your burdens.
ด้วยนะ ครับเอออันนี้เราเล่นบนพี ซี นะ เพื่อนๆย้ำอีกครั้ง
We will put some color in your cheeks,
หนึ่ง พี ซีปรับสุด
or in your clothes at the very least.
ผมไม่รู้แหละมันมันมัน
You will pick up the threads of your people here.
ดีแอล ซี มันอัพแพทอะไรมาได้ยังตอนนี้เรามีหน้าที่เล่นอย่างเดียว
Oh, how I miss their stories.
ผมต้องพูดเลย ว่า
They loved our silk harvest, the sweet smell of dye my own do.
คุ้ม ตอนแรกเล่นบน พี เอสห้า วิ่งได้ประมาณสิบห้านาทีผมรีบปิด
Got not. Let me take the Sarentu.
บอกว่า ไปเล่นบน พีซี ดี กว่า
The poor child knows nothing of our ways.
<laughs> แน่นอนครับ บน พี ซี จะให้สิ่งเหล่านี้กับท่าน
Go.
ลื่นสวยกว่า
We will speak more when you are settled.
รายละเอียดครบกว่า detail ต่างๆสุดกว่า แล้วมันจะฟินมากๆเดี๋ยวผมจะได้บินแน่ๆเลยเนี่ยเร็วๆนี้แหละ อ่า โอเค
I really must speak more with Atua's father
คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนี่ก็ถือว่ายาวแล้ว
about the resistance.
เอามาฝากกันเกือบ ยี่สิบนาทีครับสำหรับ
Later, my love. He is our
บางช่วงบางตอน
our clan leader.
พาทัวร์ PANDORA ครับผม
Let us clean you up a bit first.
เจอกัน
You are frightened to hide off a sunset looking like that.
รอบหน้าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอตรงไหนสวยๆเดี๋ยวจัดให้อีกฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน
They